สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยจากเปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ ตามบ้านครัวเรือนทุกบ้านก็มีกันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ วิธีง่ายๆที่จะทำปุ๋ยจากเปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ที่เรา นำไปประกอบอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเก็บรวมๆกันไว้นะครับ อย่างนี้ ใส่ถุงไว้อย่างนี้นะครับ เราก็รอให้แห้งนะครับ หรือจะนำไปตากแดดให้แห้งนะครับ แบบนี้ เราเสร็จแล้วเราก็จะ มาบด มาทุบให้ละเอียดอย่างนี้นะครับ มาบดมาทุบให้ละเอียด นะครับ เพราะว่าในเปลือกไข่นี้มีสารอาหารสำหรับที่จำเป็นกับพืชนะครับ กับพืช นะไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมไนโตรเจนแมกนีเซียมนะครับ หรือ บางคนอาจจะเอาไปผสมกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ ดินหมักก็ได้นะครับ หรือจะ เอา ทำไม่ผสมอะไรเลยนะครับ แล้วก็ไปใส่ ในไม้ดอกไม้ประดับ หรือพืชผักสวนครัวของเรานะครับได้นะครับ พอแห้งดีเราก็จะทุบ ให้ละเอียดนะครับบดหรือทุบให้ละเอียด นะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยจากเปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ก็ ไข่ก็เป็นอาหารสามัญประจำบ้านที่ทุกบ้านมีอยู่แล้วนะครับ เวลาเราทำอาหาร เปลือกไข่เราก็เก็บไว้นะครับ อย่าทิ้งนะครับ อย่าทิ้งนะครับ โดยเฉพาะ บ้านใครที่ มีไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บอนสีกล้วยไม้นะครับ หรือไม้ประดับชนิดอื่นๆ ก็ใส่ได้หมดนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ต้นไม้เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องหมักกับปุ๋ยคอกก็ได้นะครับ ไปเลยครับ หลังจากที่เรา บดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ เปลือกไข่ที่ละเอียดนะครับ แบบนี้ก็ นำไปใส่ต้นไม้ของเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นต้น โชคเก้าชั้นด่างนะครับ ใส่ไปเลย นะครับ นี่ก็จะเป็น บอนสีนะครับบอนสี นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งเราก็ ไม่ต้องไป เสียเงิน ซื้อ ปุ๋ยนะครับ ก็เป็นการ ได้ปุ๋ย จาก ของเหลือใช้ในครัวในบ้านเรานะครับ ไม่ต้องไป เสียเงินซื้อ ปุ๋ย บำรุงต้นไม้ ซื้อนะได้ซื้อนะครับแต่ก็ ช่วยประหยัดนะครับไม่ได้ เสียเงินซื้อบ่อยนะครับแล้วก็ใช้ ปุ๋ยจากเปลือกไข่เรา อีกทางหนึ่ง ช่วยเสริมได้นะครับ แล้วก็ กล้วยไม้ก็ใส่ได้นะครับกล้วยไม้ นี่ อันนี้เป็น ช้างกะนะครับช้างกะแทงช่อแล้ว2ช่อนะครับ ช้างกะ ใส่ได้เลยนะครับ แทงช่อแล้ว อีกช่อหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ช้างกะ ใส่กล้วยไม้ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น รากกึ่งอากาศนะครับใส่ได้ นะครับ ช่วงนี้ อากาศ หนาวนะครับกลับมาหนาวอีกแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าที่ บ้านเพื่อนๆหนาวหรือเปล่านี่ ผมอยู่ภาคอีสานหนาวนะครับหนาววันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนท้องฟ้าครึ้มนะครับมีเมฆ นะครับเมฆเยอะเลยนะครับ ลมทั้งวันหนาวทั้งวันเลยวันนี้ นะครับยังไงเพื่อนๆก็ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แคทเลียนะครับ แคทเลีย ก็ แทงช่อแล้วจะออกดอกแล้วนะครับ ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมานะ ให้เพื่อนๆได้ เพื่อนๆบางท่านก็ทราบน่าจะทราบแล้วนะครับว่าเปลือกไข่นี่ ก็สามารถเป็นปุ๋ยได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ช่องนายน้อยคนมือบอน ถ้ามี เคล็ดลับหรืออะไรดีๆก็ จะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมมาติดตามนะครับ ถ้ามี วิธีหรือเทคนิคอะไร ที่เป็นสาระความรู้ก็ มาแบ่งปันมาแนะนำกันได้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ ก็เอา ปุ๋ยจาก วัสดุในครัวนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆ คลิปหน้ามีอะไร ดีๆมาฝากเพื่อนๆกันก็ อย่าลืม ติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆแล้ว ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ